ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา ถามตอบนะครับปัญหาในการใช้งานนะครับ โครงการคนละครึ่งนะครับ แล้ววันนี้ผมจะสอนนะครับค้นหาร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูที่การค้นหาร้านค้าก่อนนะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับ ไปที่เว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com นะครับเสร็จแล้วนะครับวันนี้ผมจะลองตรวจสอบสิทธิ์ให้ดูก่อนนะครับ ดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือตอนนี้เป็น0สิทธิ์นะครับก็คือ คนที่เขาลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วแต่อาจจะยืนยันตัวเองไม่ผ่านก็มีอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับใครที่ยังยืนยันตัวเองไม่ผ่านก็ขอให้รีบๆนะครับ ยืนยันโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับถ้ารอ SMS นาน เราก็ยืนยันซ้ำไปเรื่อยๆเลยนะครับผมคือเพื่อนบางคนผมเนี่ยบางคนก็ทำได้ภายใน1นาทีนะครับบางคนก็2วันอย่างเงี้ยครับก็ลองทำย้ำๆดูนะครับส่วนใครถ้ามีบัญชี กรุงไทยนะครับมีแอปกรุงไทยก็ยืนยันผ่านกรุงไทยได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการค้นหาร้านค้านะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์คนละครึ่ง เลื่อนลงมาครับ อันนี้จะเป็นคำอธิบายของ เว็บไซต์นะครับวิธีการใช้งานวิธีการลงทะเบียนนะครับ ให้ เรานะครับมาที่ Add Friend นะครับ Add Friend อยู่ตรงนี้ด้านล่างนะครับ กดที่ Add Friend 1ครั้งนะครับ กดครับ จะมี QR code ของ Krungthai Connext ขึ้นมานะครับขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ จะเป็นการ Add Friend หรือว่า Add Line ของ Krungthai Connext นะครับ แตะที่ QR code เข้าไปเลยครับ1ครั้งนะครับ มันจะถามเราว่าต้องการเปิด Line ไหมนะครับเปิดเลยครับ โอเคเปิดตอนนี้เราเป็นเพื่อนกับ Krungthai Connext แล้วนะครับ วิธีการค้นหาร้านค้านะครับให้มาที่ถามตอบโครงการประชารัฐตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป1ครั้ง เสร็จแล้วมันจะมีโครงการมาให้เลือกตอนนี้มี2โครงการนะครับ ให้เลือกโครงการคนละครึ่งนะครับ แตะเข้าไปเลยครับตรงนี้ แตะเข้าไป แตะเข้าไป รายละเอียดโครงการนะครับ เสร็จแล้วมันจะมี2ส่วนครับ2-3ส่วนส่วนแรกสำหรับลูกค้าก็คืออย่างพวกเรานะครับที่จะไปใช้แอปนะครับ คลิกที่คำว่าค้นหาร้านค้าครับ กด1ครั้ง เสร็จแล้วจะมีเมนูในการค้นหาให้นะครับ ร้านอาหารและเครื่องดื่มนะครับร้าน OTOP ร้านธงฟ้า ร้านสินค้าทั่วไปนะครับ เราต้องการแบบไหนเราก็เลือกนะครับอันใดอันหนึ่งหรือคลิกเลือกทั้งหมด ผมคลิกเลือกทั้งหมดนะครับ โอเคจากนั้นจะมีหมุดขึ้นมาให้ปักนะครับ แตะที่หมุดครับตรงสีแดงตรงนี้นะแตะเข้าไป ขั้นตอนนี้เป็นการปักหมุดนะครับว่าเราอยู่สถานที่ตรงไหน ผมก็คลิกตรงนี้เลยผมอยู่ตรงนี้นะครับแตะหนึ่งครั้ง โอเค จากนั้นนะครับ ตอนนี้ เขาค้นหาร้านค้าให้เราละเราก็เลื่อนลงมาหน่อยนะครับมาอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ร้านแรกร้านที่ใกล้ที่สุดนะครับหมาล่าหน้าหม้อนะครับถัดลงมาเป็นร้านกาแฟนะครับ100 เมตรใช่ไหม เฮงรสเด็ดนะครับ อันนี้เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าครับ400 เมตรนะครับอันนี้ร้านสินค้าทั่วไปนะครับก็400 เมตรนะครับ เมื่อเราเจอร้านค้าเป้าหมายหรือร้านค้าที่เราต้องการแล้วนะครับให้กดขอเส้นทางตรงนี้นะครับ กดขอเส้นทางเสร็จแล้วก็ มาดูนะครับห่าง500 เมตรนะครับก็ นำทางได้เลยนะครับกดต่อไป ก็ใช้แผนที่ Google ในการเดินทางไปนะครับก็เริ่มต้น ประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่ไปนะครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาตกลับมาที่ ไลน์นะครับ กลับมาที่ LINE โอเค นะครับในส่วนของ Krungthai Connext ตรงนี้นะครับก็จะมีการถามตอบ ถ้าเราอยากจะถามคำถามไหน ที่เรา ไม่เข้าใจนะครับก็ถามได้ใน LINE กลุ่ม LINE ตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการค้นหาร้านค้านะครับก็มีแค่นี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนนะครับที่กำลังงงอยู่นะครับว่าเอ๊ะเราจะหาร้านค้ายังไง จะนี้ยังไงนะครับสำหรับใครที่ มีข้อสงสัยนะครับหรือ อยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับก็สามารถถามผมได้นะครับ ผมก็จะตอบตามความรู้ที่ผมมีนะครับถ้าผมไม่มีความรู้ก็จะไปหาความรู้มาให้นะครับก็จะมาสอนจะมาแนะนำวิธีนะครับ คำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับ เคยมีคำถามมาบอกว่า เอาเงินเนี่ยไปซื้ออะไรได้บ้างนะครับ คือตามกฎเนี่ย เขาไม่ให้ซื้อพวกเป็นสุราบุหรี่นะครับแต่ถ้าในร้านค้านั้นมีอะไรขายนะครับเราก็ซื้อได้หมดเลยนะครับวิธีการก็คือเราก็ไปเลือกของมานะครับ เสร็จแล้วร้านค้าก็จะคิดเงินว่าเป็นราคาเท่าไหร่นะครับร้านค้าก็จะใส่จำนวนเงินนะครับลงไปในแอปเป๋าตุงแอปเป๋าตุงเนี่ยเป็นแอปของฝั่งร้านค้าเขาก็ใส่ไปเลยครับว่า300เขาก็สร้าง QR code ขึ้นมา1อันแล้วให้เราสแกน แล้วก็สแกนครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ